ตอนที่ 154 ชาติหน้าจดจำลักยิ้ม หลูไปเจียและเฉาฉางชิง มาถึงอุทยานเสียอี้พร้อมกัน สีเฟิ่งเหนียนมองความกล้าแข็งของถังซีเซียนเซิงอย่างเลื่อมใส กระทั่งสีเฟิ่งเหนียนเองยังมองเฉาชุดครามดังสัตว์ป่าดุร้าย รากฐานสกุลหลูอยู่ในเจียงหนัน แม้ห่างจากนครหลวงเกินพันลี้ กระนั้นก็มิสู้สวรรค์สูงฮ่องเต้ไกลอย่างเปยเหลียง บัดนี้ ผู้มีอิทธิพลบารมีเริ่มตกต่ำ จากเดิมวางกลยุทธ์แผ่นดิน กลายเป็นปัดแข้งปัดขากันเองภายใน ฮ่องเต้ยิ่งทรงควบคุมตระกูลขุนนางสูงศักดิ์ได้สมพระทัย หากถูกจับได้ว่าสกุลหลูมีมลทิน เกี่ยวข้องกับเฉาฉางชิง ไม่แน่อาจเดือดร้อนถึงขั้นหลูเต้าหลินต้องเสียตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายขวาของสถาบันการศึกษาสูงสุด จะมีชีวิตเดินออกจากนครหลวงได้หรือไม่ ยังกล่าวได้ยาก วันนี้มีหลูไปเจียและเฉาฉางชิงให้เกียรติมาเยือน งานเลี้ยงในอุทยานเสียอี้จึงคึกคักคลึกครื้น โต๊ะนี้มีสองท่านที่ติดทำเนียบบู ผนวกกับเซียนกระบี่ถังซี หากแพร่สะพัดออกไป ผู้คนในยุทธภพย่อมสะท้านตะลึง2 ใน 3ของอาหารบนโต๊ะเป็นอาหารเปยเหลียง 1 ใน 3เป็นอาหารแบบฉบับเจียงหนัน จานชามล้วนผลิตจากเตาราชสำนักแห่งเจียงหนัน สมัยชุนชิว ไม่นิยมลงลายสือศิลป์บนจานชามกระเบื้อง บัดนี้ใต้ฟ้าสุขสงบ จึงนิยมลงลายสือศิลป์อีกครั้ง เฉาฉางชิงก็มองอักษร ฟ้าดินร่วมวสันต์บนชามกระเบื้องปากม่วงขาเหล็ก แล้วถอนหายใจสีหน้าออกจะเสียใจ ชามกระเบื้องแตกง่าย ชามแตกอักษรสลาย ไหนเลยเป็นเรื่องสุนทรี เพียงแต่คนนอกไม่ทราบถึงจิตใจอันองอาจเด็ดเดี่ยวของเฉาฉางชิง เพียงคิดว่าจิตใจแห่งยอดคนไม่อาจคาดเดา ข้างซ้ายสีจือหูคือสีเฟิ่งเหนียน ข้างขวานางเป็นเจียงหนี สีจือหูไม่ลำเอียง คีบกับข้าวให้ทั้งคู่ บางครั้งตะเกียบของสีเฟิ่งเหนียนและเจียงหนีคีบกับข้าวจานเดียวกัน หากเป็นเมื่อก่อน สีเฟิ่งเหนียนต้องผ่านการต่อสู้ดุเดือดถึงเอาชนะได้ แต่ครั้งนี้เจียงหนีกลับเป็นมะเขือถูกน้ำค้างแข็ง เห็นสีเฟิ่งเหนียนยื่นตะเกียบมาก็หดมือกลับ อาหารมื้อนี้กินอย่างไม่อุ่นไม่ร้อน บรรยากาศบนโต๊ะนี้กลับกลายเป็นว่าอีโย่เวยถูกละเลยที่สุด คนตาดีย่อมมองออกว่า สีจือหูไม่ให้ความเป็นกันเองกับสตรีที่ถือกำเนิดจากยอดบุปผา หลังเข้าสกุลหลูแล้ว ไม่ได้สนทนากันเลยสักประโยค หลังอาหารเย็นอันอุดมสมบูรณ์ผ่านพ้น สีจือหูก็ลากน้องชายไปเดินเล่น เจียงหนี เทพกระบี่หลี เฉาชุดคราม และหลูไปเจีย รั้งอยู่รับลมที่อุทยานเสียอี้ สีจือหูนั่งกลางศาลาริมทะเลสาบ เอ่ยอย่างกังวลใจ เฉาฉางชิงมุ่งมั่นในตัวเจียงหนียิ่ง สีเฟิ่งเหนียนนวดนวดแก้ม เห็นว่าโดยรอบไม่มีคนนอก จึงเอ่ยเสียงราบเรียบ เฉากวนจือผู้นี้ประกาศว่าขอเพียงยอมมอบองค์หญิงไท่ผิงให้เขา จะไปสังหารเฉินจือเป้า สีจือหูสูดลมเย็นเข้าปาก ขมวดคิ้วถามว่า จริงหรือ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยหยันตนเอง ด้วยฐานะของเฉากวนจือ ไหนเลยเอ่ยล้อเล่นกับรุ่นหลังอย่างข้า สีจือหูพึมพำว่า เจ้าว่านี่คือหนทางที่ท่านพ่อคิดไว้แล้วหรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนนิ้วหน้า ท่านพี่ ท่านหมายความถึงสีเซียวคาดการไว้แล้วว่าจะมีวันนี้ ให้คนนอกอย่างเฉากวนจือมาคลี่คลายสถานการณ์ จะมหัศจรรย์ดั่งเซียนเกินไปหรือไม่ พึงรู้ว่าฝีมือเดินหมากของสีเซียวไม่อาจทนดูได้ พอเดินหมากโต้ตอบกับอาจารย์หวังแห่งสถานศึกษาสร้างอินได้เท่านั้น อีกประการ สีเซียวใช่จะมีเจตนาสังหารเฉินจือเป้า สีจือหูคิดคิด แล้วก็พิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ พลางเอ่ยว่า ปล่อยเฉินจือเป้าไว้ อาจเพื่อให้เจ้าได้ประลองฝีมือเอาชนะ หรือในกรณีที่มีใจคิดสังหาร ให้เจ้าออกหน้าเป็นเพชฌฆาตเพื่อสร้างความน่ายำเกรง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นล้วนเสียหายต่อเปยเหลียง เฉินจือเป้านอกจากสถานะบุตรบุญธรรม ยังเป็นผู้กุมอำนาจสำคัญรองจากท่านพ่อ เทพสัพยุทธชุดขาวมิใช่ตะเกียงพร่องน้ำมัน ยินยอมพร้อมใจเป็นบุตรบุญธรรมท่านพ่อเรา แต่ใช่จะยินดีเป็นหินรองใต้เท้าของเจ้า ทันทีที่เป่ยเหลียงวุ่นวาย ราชสำนักก็คงไม่หวั่นเกรงใดๆโดยสิ้นเชิง จางจี้ลู่ กู้เจี้ยนถัง เป็นศัตรูตัวฉกาจ สองคนลอบส่งสัญญาณแก่กันมานาน ถึงตอนนั้น เฉินจือเป้าไม่เอ่ยอันใด กระโดดออกมาตั้งตนเป็นใหญ่ สำหรับเป่ยเหลียง ไม่เพียงแตกแยกและจิตใจกองทัพระสำระสาย ไม่แน่ เฉินจือเป้าอาจเป็นกู้เจี้ยนถังคนที่สอง สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า เป็นเช่นนั้น กู้เจี้ยนถังทั้งชีวิตสู้สีเซียวไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าเฉินจือเป้าที่แยกตัวตั้งตนเป็นใหญ่ จะสู้ซื่อจือธรรมดาสามัญอย่างข้าไม่ได้ ดูท่าเฉากวนจือลงมือ สอดคล้องกับผลประโยชน์อันยาวไกลของเป่ยเหลียงที่สุด สีเซียว หากมิใช่มียอดคนอย่างหลี่อี้ซันชี้แนะ ก็เดินหมากเปะปะอย่างไม่สอดคล้องหลักการเหตุผล กลับจับพลัดจับผลูเข้าเป้า สีจือหูถามเสียงเบา เฟิ่งเหนียน เจ้าคิดปล่อยคุณแล้วหรือ สีเฟิ่งเหนียนหันไปมองแสงสายัน เอ่ยพึมพำว่า หากบอกว่าไม่ปล่อย ออกจากปากแข็งน่าสงสัย ผู้ใดไม่รู้จักเป็นตายเป็นปรปักษ์กับเฉาฉางชิง อย่างมากก็แค่เอาชีวิตไปทิ้ง แต่ข้าเหมือนทำแบบนั้นไม่ได้ ถึงอย่างไรสีเซียวก็อายุมากแล้ว ไม่อาจให้เขาพบเรื่องรำคาญหู ยิ่งกว่านั้น คบหากับเฉาฉางชิงเป็นการส่วนตัว ย่อมเกินขีดจำกัดล่างของท่านนั้นในนครหลวง คราวนี้นับว่าเฉาฉางชิงตีงูที่7 นิ้ว มั่นใจว่าข้าไม่ไร้เดียงสาถึงขั้นไม่หวั่นเกรงใดๆ ผนวกกับโยนเหยื่อล่อชิ้นใหญ่ว่าจะสังหารเฉินชุดขาว คาดว่าตอนนี้คงลอบยินดีอยู่กระมัง สีจือหูถามเสียงเบา ชอบเด็กคนนั้นมากหรือ สีเฟิ่งเหนียนทำหน้าทะเลนอย่างไม่มีหัวจิตหัวใจ ไม่ชอบได้หรือ มองมาตั้งหลายปี ยิ่งมองยิ่งน่าดูชม ดูอย่างไรก็ไม่เบื่อ แน่นอนว่าชอบ สีจือหูถอนหายใจ แค่ชอบเท่านั้นหรือ สีเฟิ่งเหนียนอึ้งงันไปทันที คำถามที่ไม่ใช่คำถามนี้คล้ายว่าไม่เคยขบคิดลึกซึ้งมาก่อน สีจือหูลูบคิ้วของน้องชาย ยิ้มถามว่า พี่สงสัยว่าเจ้าเคยกลัวผู้ใดหรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มตอบว่า แน่นอน กลัวพี่ใหญ่ไม่เบิกบานใจ กลัวพี่รองโกรธ สีจือหูสายหน้า เอ่ยเสียงจริงจัง พี่ไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้ คนที่เจ้ากลัวและทำให้เจ้านอนไม่หลับจริงๆ สีเฟิ่งเหนียนลังเลครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยเชื่องช้า กลัวท่านนั้นในนครหลวง กลัวเขาคิดว่ายืมดาบสังหารคนช่างยุ่งยาก ในที่สุดก็ฉีกหน้าถือดาบสังหารคนด้วยตนเอง สีจือหูอืมเสียงหนึ่ง เห็นด้วยอย่างยิ่ง ท่านนั้นในนครหลวงขยันว่าราชกิจจนถึงขั้นผิดปกติ ตามหลักแล้ว พฤติกรรมขยันขันแข็งในราชกิจ มีปรากฏเพียงฮ่องเต้ยุคบุกเบิกราชวงศ์ที่ถือกำเนิดจากชาวบ้านสามัญ แต่ท่านนั้นนับตั้งแต่ขึ้นครองราชย์ความกระตือรือร้นในการบริหารจัดการบ้านเมือง ประดุจชาวนาชราผู้เก็บเงินมาทั้งชีวิต เพื่อซื้อหาที่นาไม่กี่หมู่ เรียกได้ว่า เอาจริงเอาจังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ปีกลาย กรมพิธีมีบันทึกชิ้นหนึ่งมองเสือดาวผ่านท่อไผ่ได้ ใน7 วันหลังปีใหม่ ได้รับฎีกาจาก3สำนัก6กรม ถึง 1,500 กว่าฎีกา 3,600 กว่าเรื่อง ห้องทรงพระอักษรของ95ผู้สูงศักดิ์ท่านนี้ มักจุดไฟต่อโคมส่องสว่างถึงดึกดื่น เล่าขานว่าหานเตียวซื่อขันทีใหญ่ จำต้องเสี่ยงตายถวายการทัดทานหลายครั้ง ขอร้องให้ทรงแวะเวียนฝ่ายในบ้าง ท่านนี้ทรงให้พระญาติฝ่ายนอกจากเจียงหนันเข้าเฝ้า ทรงรจนากลอนบทหนึ่ง เนื้อความว่า ร้อยขุนนางหลับไหลข้ายังตื่น ร้อยขุนนางไม่ตื่นข้าตื่นแล้ว โอรสสวรรค์ผู้ทรงมีวิสัยทัศน์และพระปรีชาขันแข็งไม่สามัญเช่นนี้ ขุนนางมากคุณูปการท่านใดบ้างไม่ยำเกรง ขุนนางจงรักภักดีกลัวทรราช แต่ขุนนางผู้มีอำนาจบารมีกลับกลัวราชันผู้ทรงพระปรีชา ที่เรียกว่า ฮ่องเต้หนึ่งสมัยขุนนางหนึ่งราชสำนัก เป็นคำกล่าวที่ประนีประนอมกว่ากระต่ายม้วยต้มสุนัขปลุกโปร่งถึงแก่นแท้ ขุนนางเก่าสักกี่คน มิได้ติดตามราชาองค์กรลงไปจงรักภักดีถึงที่สุดในปรโลก สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยต่อไปว่า กลัวสีเซียว สีจือหูเอ่ยเย้าอย่างประหลาดใจว่า แปลกประหลาดแล้ว ผู้คนกลัวเป่ยเหลียงอ๋องได้แต่เจ้ากลัวท่านพ่อของเราหรือ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยพึมพำ กลัว กลัวสีเซียวแก่เฒ่า สีจือหูนิ่งงัน สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงเรียบ อีกอย่างกลัวเฉินจือเป้าหักหลัง สีจือหูพยักหน้า คำตอบนี้อยู่ในคาดการณ์ เฉินจือเป้าเป็นจอมทัพปกครองแม่ทัพและปกครองกองทัพ คนณสมบัติอื่นใดก็ไม่แพ้สีเซียวสักครึ่งส่วน ไม่เช่นนั้น คงไม่ได้สมญานามว่า เทพสัพยุทธและเพชฌฆาตน้อย หากกล่าวถึงความอำมหิตและวิธีเล่นงานศัตรู ยิ่งเหนือกว่าสีเซียว สิ่งร้ายเช่นนี้ หากได้เป็นสหายไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นเรื่องดี หากได้เป็นศัตรูเช่นนั้นก็เคราะห์ร้ายไม่มีใดเปรียบ สมรภูมิผาซีเลย สังหารภรรยาและธิดาของเยี่ยไปขุยทั้งเป็น หลังสงครามปิดฉาก ผู้เห็นเหตุการณ์ต่างมีใจประหวั่นพรั่นพรึง อาจารย์พิชัยยุทธแห่งสถานศึกษาสร้างอินเคยกล่าวอย่างเปิดอกว่า ให้ทหารและม้าแก่เฉินจือเป้าและกู้เจี้ยนถังฝ่ายละ10,000 แพ้ชนะยังก้ำกึ่ง แต่ให้ทัพ30,000แล้ว เฉินจือเป้าย่อมกำชัย แน่นอน ยังไม่พิจารณาถึงปัจจัยภายนอกอย่างอื่น แต่เพียงพอพิสูจน์ถึงความน่ายำเกรงของเฉินจือเป้า ราชสำนักไม่กล้าปรามสีเซียวจนเกิดงาม เหตุผลหนึ่งเพราะเกรงว่าเฉินจือเป้าจะอาศัยเหตุนี้คิดก่อกบฏ จู่ๆสีเฟิ่งเหนียนก็ยิ้มพลางหรี่ตาเอ่ยเสียงนมว่า สุดท้ายก็คือ ข้ากลัวเหล่าหวง สีจือหูมึนงงโดยสิ้นเชิง สีหน้าฉงนสงสัย สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเล็กน้อยอธิบายว่า ตอนตะเวนหาประสบการณ์กับเหล่าหวง ออกสั่นขวัญแขวนทั้งวัน กลัวเหล่าหวงจะตายจาก หากไม่มีเขา ข้าไหนเลยเดินทางถึง 6,000 ลี้ได้ 600 ลี้ก็คงหิวตายไม่ก็เบื่อตายไปแล้ว สีเฟิ่งเหนียนมองสีจือหูเอ่ยว่า 6,000 ลี้ก็ผ่านมาแล้ว เหล่าหวงไม่ตาย ข้าก็ไม่ตายแต่สุดท้าย ไฉนเหล่าหวงถึงไปตายที่เมืองอู่ตี้ สีจือหูย่อมให้คำตอบไม่ได้ สีเฟิ่งเหนียนเงยหน้าเอ่ยว่า ตายในซีสู่ก็ดี ดีชั่วก็เป็นบ้านเกิด สีจือหูลำให้ สีเฟิ่งเหนียนปล่อยหัวรอพรวด รีบเช็ดน้ำตาให้นาง ท่านพี่ร้องไห้ทำไมกัน ตอนนั้นเหล่าหวงเลี้ยงม้าให้ท่าน ทุกครั้งที่เห็นตาแก่ไม่มีฟันหน้าผู้นี้ ท่านมักชักสีหน้า สีจือหูถลึงตาใส่ ในที่สุด สีเฟิ่งเหนียนก็เอ่ยว่า เจียงหนีจำได้ว่าครั้งแรกที่พบหน้า นางยังคงเป็นเด็กน้อย แต่แบกรับความแค้นแห่งแผ่นดินความเกลียดชังแห่งตระกูลแล้ว แท้จริงแล้ว ความแค้นแผ่นดินอันใดนางก็ไม่เข้าใจ แต่ความเกลียดชังแห่งตระกูล ให้นางไปแก้แค้นกับสีเซียว นางซึ่งขี้ขลาดกลัวฟ้าร้องกลัวผี ไหนเลยกล้ากระทำถลึงตามองไปมองมา มีแต่ข้าซื่อจือผู้ไม่มีดีรับมือได้ง่ายที่สุด ไม่เล่นงานข้าจะไปเล่นงานผู้ใด นอกจากสถานะองค์หญิงไท่ผิงแล้ว มีอันใดพิเศษอีก ปั้นตุ๊กตาหิมะก็หนาวมือ ซักผ้าก็กลัวเหนื่อย เห็นข้าฝึกดาบบนเขาบูตึงก็กลัวความยากลำบากแทบตาย นางใจแคบแต่ไม่นับว่าโง่ มีข้าหนุนหลัง ถึงกับกล้าไม่ยอมลงให้องค์หญิงสุยจู คิดว่าเป็นองค์หญิงศักดิ์ฐานะเสมอกันจริงๆ ต่อมากลัวว่าตนเองจะใจอ่อน จึงเขียนสารปฏิญาณสังหาร ถูกพี่รองที่กลับมาเป่ยเหลียงจัดการหนึ่งรอบมิใช่คิดแค้นมาถึงตัวข้าหรอกหรือ ไม่เพียงใจคอคับแคบ ยังตนี อยู่ว่างไม่มีสิ่งใดทำก็ลอบนับเงิน จะว่านางตนีก็ไม่ถูกนัก กล่าวว่าให้ยันเทวาก็มอบให้ สรุปแล้วนางเป็นสตรีเรียบง่าย แผนการที่นางคิดว่าซุกงำอย่างดี ข้าล้วนมองออก เข้าใจกระจ่างชัดแจ้ง แต่ข้าไม่เอ่ยเปิดโปง คิดว่าน่าสนุกยิ่ง ตอนเด็กๆ ท่านแม่เคยจูงมือเจียงหนี เคยชี้สองลักยิ้มบนแก้มของเจียงหนี กล่าวว่า วิญญาณข้ามผ่านสะพานไหนเหอ ไม่อยากลืมอดีตและคนที่ห่วงพะวง จึงไม่ดื่มสุราของยายเมิง ยอมกระโดดสายธารลืมเลือน ถูกเพลิงแผดเผาจมน้ำ10 ชาติภพถึงไปผุดไปเกิด เพียงเพื่อเสาะหาคนที่ห่วงพะวงให้พบ ตอนนั้นข้ายังเล็ก ได้แต่คิดอย่างไม่ประสีประสา และพอยืนต่อหน้าท่านแม่ คิดว่าไม่ว่าอย่างไร ทั้งชีวิตนี้ไม่อาจให้เด็กหญิงที่มีสองลักยิ้มบนหน้าผู้นี้ ถูกคนนอกรังแก สีเฟื่องเหนียนหรี่ตากล่าวต่อไป ตอนนี้ดูท่านางย่อมนึกเสียใจ คงอยากตัดสินใจบนสะพานไหนเหอว่า ขอให้ชาติหน้าไม่รู้จักข้าเป็นแน่ สีจือหูเอ่ยอย่างจนใจ เรื่องแบบนี้เจ้าก็เชื่อหรือ สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า เรื่องที่ท่านแม่เล่าข้าเชื่อทั้งนั้น สีจือหูกำลังจะเอ่ยเย้า แต่เหลือบเห็นเจียงหนียืนกระปิดกระบวนนอกศาลาไม่กล้าเข้ามา จึงลุกขึ้นเดินออกไปดันนางขึ้นบันได สีจือหูยิ้มพลางส่ายหน้า จากนั้นก็ออกจากศาลาไป หลังเฉากวนจือป่วนสถานการณ์แล้ว บรรยากาศระหว่างทั้งสองคนออกจะแปลกประหลาด เมื่อเผชิญหน้ากันก็ไร้วาจาจะเอ่ยกล่าว สีเฟื่องเหนียนถามอย่างไม่สบอารมณ์ ทำอันใด มาทวงหนี้หรือ ให้ข้าจ่ายเงินจบแล้วก็แยกย้ายต่างคนต่างไปหรือ เจียงหนีเบือนหน้ามา ยื่นมือมาเอ่ยเสียงขึ้นฮัด212 ตำลึง72 เหวิน สีเฟื่องเหนียนแค่นยิ้มเย็นชา ใช้ได้นี่ ข้าจะจ่ายเป็นเงินเหรียญให้เจ้าแบกถุงใหญ่จากที่นี่ไป เจียงหนีแค่นเสียงเฮ่อ หมุนตัวเดินจาก ออกจากศาลา นางก็หันหน้ามา เห็นสีเฟื่องเหนียนหันหน้ามองทะเลสาบ เงาหลังออกจะเยือกวังเวง เนิ่นนาน สีเฟื่องเหนียนเอ่ยขึ้นว่า เจ้ายังไม่ไปหรือ ต่อให้เฉากวนจือร้ายกาจอย่างไร แต่บีบคั้นข้ามากเข้า อย่างมากก็แค่หยกศิลาเผาพินาศพร้อมกัน ผู้ใดตายผู้ใดรอดก็ต้องดูว่า เขาและหลี่ฉุนกังผู้ใดแข็งแกร่งกว่ากันแล้ว เจียงหนีเอ่ยเสียงเบาราวยุงบิน หากข้าไปก็จะสังหารท่านไม่ได้แล้วใช่หรือไม่ สีเฟื่องเหนียนหันมายิ้มตอบว่า แน่นอนว่าไม่ใช่ มีสองยอดฝีมือสอนเจ้า ไม่แน่ไม่กี่ปีก็สังหารข้าได้แล้ว ไปเถอะไปเถอะ จะได้ไม่ต้องเห็นเจ้าลอยไปลอยมาตรงหน้าข้าทุกวัน จำไว้ก่อนสังหารก็แจ้งข้าสักคำ ข้าจะได้นอนหลับอย่างสงบปลอดภัย ได้กี่ปีก็เท่านั้น เจียงหนีกัดริมฝีปากเอ่ยว่า เช่นนั้นข้าไม่ไป เฉากวนจื่อยอดคน หากได้ยินวาจานี้ ไม่กระอักโลหิตหรอกหรือ